มา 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 เอาจานมาแล้ว บักน้อยๆ จานมาเลย แข่งกันแล้ว แข่งกันนะ อ้ายกับน้อง โอ้โห โอ้ สุดยอดเลย สุดยอด แข่งกัน โอ้ย คักขนาด เอา เอา แล่นมาคือล้มลงจั่งซั่น เอา เอา แนวใดนี่ แนวใดนี่ โอ้ย อ้ายกับน้อง พุ้น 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 คักขนาด ม่วนกันเว้ย พุ้น พุ้น อ้ายดิ้นกระเดวกระเดวกระเดว เอา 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 บักน้อยน้อย เอา เอา พิลาเต้เป็นหยังวะ พิลาเต้เป็นหยังวะ โอ้ย คักอยู่ สวัสดีครับ พุ้น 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 ม่วนเพิ่นละพี่น้อง ม่วนแล้ว โอ้ย มานา โอ้ย สามพี่น้องตัวตึงมานา พี่น้องมานา โอ้ย พุ้น เพิ่นม่วน บักน้อยๆ ช็อกโก้ โอ้ย เพิ่นม่วน เพิ่นมาแต่เคยมานาครั้งแรกพุ้นนะ เว้ย ผมเพิ่งเคยมาเด้ ป๊าป๊าบ่เคยพาบักหล่ามาจักเทื่อเลย นี่ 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 โอ้ย ม่วนแฮง พุ้น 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 โอ้ย ม่วนเพิ่นละ พุ้น พุ้น <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว มาเล่นแล้ว ไอ้หยอกกัน โอ้ย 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 พุ้น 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 ม่วนเพิ่นแหละ ไอ้โคลาเล่นกับน้องพุ้น เพิ่นดีใจ โอ้ย เพิ่นได้ออกนอกบ้านเทื่อแรกพุ้น ว้าย บักหล่าขี่ซาเล้งมาเด้ บักหล่าขี่ซาเล้งมาเลยเด้ บ่ได้ธรรมดาเด้ บักหล่าขี่ซาเล้งมาเลย พุ้น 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 ไปแล้ว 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 เข้าป่าฮกเด้ลูก งูคาบคอไปกินเด้ พุ้น พุ้น พี่น้อง พุ้น เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย มันก็สิเวียนเวียนหัวแน่จักหน่อย พุ้น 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 เอาแล้วพี่น้อง เอาเล่นกันนื่นๆ พุ้น ม่วนเพิ่นละ พุ้น พุ้น โอ้ย ม่วน พุ้น พุ้น ไปละ ไปละ นี่ นี่ ถือสกัดดาวรุ่ง นี่ เอาบ่ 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 เอากับบักหล่าบ่ นี่ นี่ พุ้น โอ้ย ม่วนเพิ่นละ พุ้น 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 โอ้ย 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 พุ้น อ้ายก็บ่ยอมเด้นี่ โอ้ย สนามเด็กเล่นใหม่ พุ้น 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 ม่วนเพิ่นละ พุ้น พุ้น พี่น้อง ม่วนแฮง ม่วนแฮง โอ้ย บักหล่า ม่วนแฮง พุ้น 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 ม่วนแฮง ม่วนแฮง พุ้น โอ้ย พุ้น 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 ว้าย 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 ม่วน ว้าย ดีใจ เพิ่นได้ออกนอกกรอบ เว้ย เพิ่นได้มาทุ่งนาเทื่อแรกพี่น้อง เพิ่นได้มาทุ่งนาเทื่อแรก ยาย บักหล่าได้มาทุ่งนาเทื่อแรก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เยี่ยวแตกเลย โอ้ย เยี่ยวแตกเลย ไอ้เยี่ยวแตกเลย พุ้นน่ะ โอ้ย ม่วนคัก ม่วนคัก พุ้น พุ้น ม่วนคัก ไอ้ย มันคุอีหยังวะ ถังหยังวะนี่ พุ้น พุ้น โอ้ย โอ้ย พุ้น อ้าว อ้าว อุ้ย มีน้ำให้เล่นพร้อมเว้ย อุ้ย มีน้ำให้เล่น อุ้ย อุ้ย อีหยังวะเปียกๆ นี่ ว้าย น้ำตัวนี้ ว้าย ว้าย บักหล่าม่วนแฮงบ่ ฮะ บักหล่าม่วนแฮงบ่ บักหล่า เบิ่ง เบิ่ง บอกเอฟซีแหน่ เว้ย บักหล่ามานาเทื่อแรก บักหล่าม่วนแฮง ม่วนแฮง เว้ย ม่วนแฮง พุ้น พุ้น ช็อกโก้ม่วนแฮง ดีใจเวอร์ พี่น้อง ดีใจเวอร์ ได้มานา พุ้น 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 สำรวจ โอ้ย อีหยังวะน่ะ ป่าเขาบ่น่ะ โอ้ย ป่าเขาตัวนั้น พุ้น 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 โอ้ย เบิ่ง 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 นี่ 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 สำรวจ พุ้น พุ้น มันแม่นหยังวะ น้ำตัวน่ะ เอาน้ำตัวน่ะ โอ้ย โอ้ย ดีใจ พุ้น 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 โอ้ย พุ้น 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 ม่วนเพิ่นละ ม่วนเพิ่นละ พุ้น ไปแล้ว ไปแล้ว อ้าย พุ้น ดีใจ พุ้น โอ้ย คักขนาด พุ้น ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว โอ้ย พุ้น มุดเข้าไป ไปไต่กระท่อมล้านวิวติลูก ว้าย พี่ลาเต้ยังคืออยู่ข้างนอก บักหล่า เฮ้ย พุ่น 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 ม่วน ม่วนคัก ม่วนคัก โอ้ย พุ่น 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 <laughs> ม่วนเขาละ ม่วนเขาละ พุ่น พุ่น โอ้ คักขนาด พุ่น พุ่น พี่น้อง พุ่น โอ้ย อย่าไปใกล้สาเด้ ปลาชะโดคาบคอได้ลูก โอ้ย พุ่น ม่วนเพิ่น โอ้ พามาเปิดหูเปิดตาพี่น้อง พาช็อกโก้มาเปิดหูเปิดตา มาออกมาท่องไฮ่ท่องนาเทื่อแรก พุ่น พุ่น โอ้ย สำรวจใหญ่เลย สำรวจใหญ่เลย เอา วิ่ง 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 เวียนหัวเลย โอ้ย พุ่น อิหยังวะ โอ้ย ขึ้นได้บ่นี่ แคคือหักเบิดแล้วนี่ โอ้ย แคคือหักเบิดแล้ว สำรวจพุ่น สำรวจเบิ่ง เบิ่ง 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 เฮ้ย บักหล่า ขอสำรวจเนี่ย มันเป็นแคอิหยังนี่ หักเบิดเลยเจ้านี่ โอ้ย ม่วนเพิ่นละ ม่วนเพิ่นละ พุ่น พุ่น โอ้ย คักอยู่พี่น้อง คักอยู่ คักอยู่ พุ่น พุ่น เอา อิหยังข้างล่างมันน่ะ ตัวอิหยังมันน่ะ ไอ้ตัวอิหยังมันข้างล่างน่ะ เบิ่ง เบิ่ง ชัดๆ เบิ่งน่ะ มันแม่นตัวอิหยังน่ะเว้ย เว้ย พี่ลาเต้ตัวนั้น พุ่น พุ่น มุดเข้าไปหาอ้าย พุ่น พุ่น <laughs> ม่วนนะ ม่วนนะ ม่วนแฮง ว้าย บักหล่าม่วนแฮง พุ่น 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 โอ้ย คักขนาด พุ่น เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ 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 โอ้ย ดีใจเวอร์ ดีใจเวอร์ ม่วนคัก ม่วนคัก พุ่น พุ่น บักหล่าม่วนคัก พุ่น พุ่น เอ้ย มุดเข้าไป พี่ลาเต้อยู่ข้างนั้น ว้าย มุดเข้าไปหาอ้ายบ่ ว้าย เบิ่ง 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 ส่องเบิ่งคักๆ เบิ่ง มันเป็นโตอิหยังอยู่ข้างในน่ะ เอาพี่ลาเต้อีหลีตัวนั้น ว้าย บักหล่ามุดเข้าไปหาพี่ลาเต้ติ โอ้ นี่ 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 ว้าย พุ่น พุ่น พี่น้อง โอ้ย นี่ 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 มีเห่า มีแสดง นี่ นี่ แสดงพาว แสดงพาว โอ้ หมอนี่มันบ่ธรรมดาเด้นี่ เอ้ย คักอยู่ พุ่น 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 มุดเข้าไปหาอ้ายตินี่ เอา เอา นี่ นี่ อ้ายขุดหลุม เอา จ้า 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 โอ้ โอ้ย อิหยังนั่นนี่ โอ้ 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 โอ้ย เอา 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 อิหยังวะ ดิ้น ดึ๊ด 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 เอา พี่ลาเต้ พี่ลาเต้ เอา เอา น้อย น้อย ขุด เอา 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 ม่วน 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 เอา เอา นี่ขุดใหญ่ละ เอา ขุดแข่งกันนะ เอา นี่ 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 โอ้ เพิ่นธรรมดาที่ไหน พุ่น พุ่น โอ้ย พุ่น พุ่น พี่น้อง พุ่น สำรวจ สำรวจ อ่ะ ดม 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 มันแม่นหยังวะ บ่เคยมาจักเทื่อนี่ บักหล่าบ่เคยมาจักเทื่อนี่ โอ้ย บ่เคยมาเลยนี่ โอ้ย แปลกที่ แปลกที่ พุ่น พี่น้อง แปลกที่ พุ่น พุ่น หมู่ นี่ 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 เห่า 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 โอ้ย พุ่น พี่น้อง ดีใจเวอร์ ดีใจเวอร์ พู้น พู้น โอ้ย ปีน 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 โอ้ย คักขนาด สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาช็อกโก้มาเปิดหูเปิดตาท้องไฮ่ท้องนาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆ ในช่องสองแสบจอมป่วนเมียจอมซ่าชาแนล เน็ตนะครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า พุ่น พุ่น ป่วนขนาดพี่น้อง พุ่น พุ่น ว้าย เพิ่นหยอกกับอ้ายเพิ่น พุ่น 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 โอ้ย พุ่น พุ่น อ้าว ธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหน พุ่น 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 ว้าย คักขนาด เฮ้ย พุ่น พุ่น เฮ้ย แย่งหลุมกับอ้ายล่ะ คักขนาด